สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำแกงหมูใบมะขามอ่อนกันนะคะ อันนี้เป็นส่วนของพริกแกงนะคะ ส่วนของพริกแกงนี้เราก็จะมีพริก มีข่าตะไคร้ มีกระเทียม มีหัวหอม แล้วก็กะปิเล็กน้อยแค่นั้นนะคะ น้ำพริกแกงคั่วทั่วไปเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็นำมาโขลกรวมกันนะคะ นำมาโขลกรวมกัน แล้วก็เราก็จะ ไปแกงกันนะคะ ตอนนี้กะทิเรา เราตั้งกะทินะคะ กะทิของเราก็ เดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอาพริกที่เราตำไว้นะคะ ลงไปเลยนะคะ รอให้กะทิเดือดแตกมันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาพริกลงนะคะ แล้วก็คั่วให้หอม ให้เครื่องแกงหอมก่อนนะคะ เราถึงจะเอาส่วนผสมอย่างอื่นลงนะคะ ให้เหลืองให้หอมเลยนะคะ ก็มาดูวัตถุดิบที่เราจะใส่นะคะ ก็จะมี ยอดมะขามอ่อนนะคะ ที่เราเด็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาแต่อ่อนๆนะคะ แล้วก็หมูนะคะ ที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ในการแกง หมูใบมะขามอ่อนในครั้งนี้ของเรา ก็มีวัตถุดิบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้เครื่องแกงหอม แล้วเราก็จะเอาหมูลงเลยนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะตำเครื่องแกงเองก็ซื้อสำเร็จก็ได้เหมือนกันนะคะ เลือกดูเจ้าที่เขาทำอร่อย แล้วก็ทำใหม่ๆนะคะ เครื่องแกงจะได้หอม ตอนนี้หอมแล้วนะคะ เราก็จะเอาหมูลงนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเติมส่วนของกะทิเพิ่มลงไปนะคะ แล้วก็ เติมน้ำ น้ำสต๊อกของเราที่เราต้มไว้นะคะ น้ำกระดูกหมู แต่จะให้ถ้าถ้าใครไม่มีน้ำกระดูกหมูเราก็ สามารถที่จะใช้น้ำปกติธรรมดาของเราเนี่ยใส่ลงไปได้เลยนะคะ สีสันก็น่าทานขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาปรุงรสกันนะคะ เราจะมาปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณครึ่งช้อนนะคะ จะออกตัดหวานนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยรสดีนะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ เล็กน้อย เสร็จแล้วเราก็จะ มาชิมปรุงรสกันนะคะ ว่ารสชาติถูกใจหรือยัง ให้ทุกอย่างรวมกันก่อนนะคะ เราจะมาชิมรสกันนะคะว่าถูกใจยัง อืม อร่อยมาก คราวนี้เราจะใส่ ในส่วนของ ยอดมะขามนะคะ ลงไปเลย แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ สุดท้าย เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยกันนะคะ เราก็จะมาตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แกงคั่วหมูใบมะขามอ่อนของเรา หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะ ได้เลยนะคะ เมนูนี้ทำง่ายๆนะคะ แกงคั่วหมูใบมะขามอ่อน รสชาติก็จะออกประมาณ เปรี้ยวหวาน แต่หวานไม่มากนะคะ หวานนิดๆ เปรี้ยวหวานออกติดเค็มนิดๆ ก็จะรสชาติกลมกล่อม ก็ใกล้เคียงกับหมูชมวงที่ อืม จันทบุรีนะคะ รสชาติ รสชาติจะใกล้เคียงกันประมาณนั้นนะคะ ก็อร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอาหารภาคตะวันออกเหมือนกันนะคะ สูตรนี้ก็ได้มาจากแปดริ้วนะคะ ภาคตะวันออก ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม สวัสดีค่ะ